สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ เวิร์นเวอร์
เราจะมา react เพลงของวง BINI นะคะ ซึ่ง X กับ BGYO นะคะเพราะว่าเขาอยู่ค่ายเดียวกันเนาะ
ถูกต้อง ใช่เขาอยู่ค่ายเดียวกัน เป็นวงฟิลิปปินส์นะคะทุกคน
ใช่ ใช่ชื่อเพลงว่า Up นะคะเขาปล่อยมาสักพักแล้วเนาะ
อ่ะสักพักแล้วเพิ่งเห็นเหมือนกัน หลังจากที่ไปเอาของ BGYO มาก็เลยแบบ อ๋อเขามีเพลงด้วยกัน กันก็ต้องทำซะหน่อย
ใช่ เออ ให้เขาหน่อย Up ปะ
ไปจ้า
สายการบิน BINI และ BGYO วะ
รวยเนาะรวยมาก
เออ อือหือ
อืม
โอ
โอ้โห
้
สวยมาก
ใช่
โอ้โห
ไม่ชอบอ่ะ ชอบมูดเมื่อกี้อะโอ้โห
เขาน่าจะไปถ่ายที่อาหรับดูไบ
อืม
เพราะว่าเราเห็นใน ไอ จี ของ BGYO ว่ามีที่เขาไปดูไบกันอะไรเงี้ย
อ๋อ เหมือนไปแบบ
ไปคอนไปทำคอนหรืออะไรสักอย่าง
อืมหล่อ
แต่เพลงก็ดีอยู่นะ
เออแล้ว feel มันแบบเสียงแบบมันไปด้วยกันอ่ะ
อืม การตัด เอ็ม วี ดูดีด้วยชอบ
เอออืมน่ารักอ่ะน่ารักโอ้ฉันชอบ
ชอบนะที่เขาให้แบบทั้งสองวงมาด้วยกัน
มาเออมาลองด้วยกัน
อืม แบบวงพี่วงน้องอะไรอย่างเงี้ย
มันมันเห็นได้ยากนะพูดถึงอ่ะ
มันเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้วไง
ใช่
เพลงดีอะชอบ น่าจะไปแบบโปรโมทเนาะ
ชอบ อืม
เขามีเดินสาย เหมือนจะพูดกันจังหวะเดียวเธอเธออยากพูดอะไรพูดได้มัน
อ๋อจะบอกว่าถ่าย เอ็ม วี มันแบบเหมือนแบบไม่ได้ตั้งใจที่จะถ่ายอะแต่ว่าถ่ายเป็นเหมือนแบบถ่าย vlog เก็บไว้แล้วมาทำเป็น
อืม
เอ็ม วี ทำไมเขาน่ารักจังวะ น่ารักเกินไปอะ
ใช่เขาน่ารัก เพลงดีอะมาก
จริง คือดนตรีที่เธอ ชอบอะ
Up to Sky
ฉันชอบอะแบบ ไม่ได้แต่งหน้าจัดเลยอะบางคนก็คือหน้าสดก็คือฮะสวยเออสวยแบบสวยหล่ออะ
ใช่ เบาๆ อืม
มันน่ารักนะเว้ยเวลาแบบ
อืม
นานๆจะได้เห็นอะเนาะ Never give up ตามเลย
เออ
BINI BGYO Member Memory ก็เหมือนแบบ ได้ได้ทำ เอ็ม วี ด้วยแล้วก็ได้แบบ เก็บไว้เป็นความทรงจำได้ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่
นี่ก็ถือได้ว่าเป็นการตอบแทนแฟนๆของทั้งสองวงนะ เพราะว่าแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ เพราะว่า เพราะว่ามันนานๆจะได้เห็น
ก็เราดูอยู่ว่าเพื่อนจะพูดอะไรนะเพื่อนจะพูดอะไรออกมา
เออ
ก็นั่นแหละอย่างเราเราชอบคือรู้สึกได้เลยว่าเขาท่อนฮุกก็คือ
คือพอ
ติดหูด้วย
ใช่
ดนตรีมันติดหู
แต่ร้องไม่ได้นะเสียงสูงมากเลย
แล้วก็ อ่าได้แค่เนี้ย Up to Sky เมื่อกี้เนี่ยได้แค่ตรงนั้น
เออ
เราก็เราอย่างที่เราบอกว่าเราชอบการตัด เอ็ม วี
อืมอืมอืม
ภาพอะไรเงี้ยอาจจะด้วยเอ่อเมืองเขาที่มันดูดีหรือเปล่า
สภาพแวดล้อมอะเนาะ
อืมแสงเสริงหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆบ้านเขาก็น่าจะร้อนไหมอ่ะหมายถึงอาหรับอ่ะ
ใช่แสงเสริงทุกอย่าง ไม่แต่ว่าบ้านร้อนแต่ว่าแสง แสงมันต่างกันนะเว้ยแบบแสงแต่ละภูมิประเทศมันต่างกันอะ
แสงไม่ แสงเขาไม่ได้ดูกระด้างเหมือนบ้าน
ไม่ได้ดูเออไม่ ไม่แข็งแสงไม่แข็งเหมือนบ้านเราแสงไม่กระด้าง
ขอโทษผิดนิดนึง
เออแสงแสงดูแบบดูไม่ได้แข็งมากดูเป็นแสงเขาอาจจะเอามาแต่งด้วยแหละ
แต่ เออแต่ว่าโดยรวมมันคือดีอย่างที่บอกมันได้เห็น
เออ
น้องๆในมุมที่แบบเออเราไม่ได้เห็นกัน
เออแบบมุมที่ดู relax อะที่ไม่ได้อยู่ในแบบสตูดิโอเออใช่
ใช่สบายสบายไม่เพลงเบาๆไม่ต้องอะไรมาก
แต่ดีนะ
แต่ดีต้องให้ทุกต้องให้ต้องให้
ใช่ ต้องให้
ขอให้ทุกคนลองไปดูดูแล้วกันว่าแบบมันมันเป็นยังไงทุกคนจะถูกใจไหมแล้วก็อาจจะลองไปฟังเพลงแบบว่าของแต่ละคนด้วยแต่ละวงด้วยแบบทั้ง
ใช่ อืม
BINI และ BGYO เลย
ใช่
<laughs> ลิ้นเริ่มรวนแล้ว
เออเหมือนจะแรปเปอร์โยโย่เลยนะ
อ่ะเอาเป็นว่าใครยังไม่ได้ไปฟังนะคะ ก็เข้าไปฟังนะคะ วันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย